ผมกับน้องสาวผมนะครับก็จะเอาหมี่ผัดหมี่ไปขายต่อ
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าเอาไปกินแต่เราจะไปขาย
เอาไปกินเนี่ยเงินจะได้มาเป็นเส้นเป็นสาย
กินไม่หมด เส้นนะ
เออ
ชื่อเสียงด้วย
ใช่
เอาด้วยว่าพี่น้องอ่ะ
นี่ นี่
พี่น้องกัน
ใช่ไหม
ผัดหมี่จันนะเนี่ย
เรา ดัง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 
ดังแล้ว
โด่งยัง
ดังแล้ว
ดังแน่นอน
โด่งยัง
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โด่งโด่งหรือยัง
โด่งแล้ว
ดังโด่ง
ดังโด่ง
อยู่ดีดี
เออวันงานดีกว่า อีกทีดิแล้วก็ขอชอบเพลงนี้มากเลยวันงาน
ไม่ได้ สี่วันยังร้องไม่ได้เลยคนอื่นก็ร้องไม่ได้เขาก็เปลี่ยนมือแล้วก็เปลี่ยนมือแล้ว
โอ้ โอ้
อ่า
ไอ้วันงานนี่ห้ามร้อง
อันนี้เอาเอาเอาใส่ไว้
ดีนะมาอยู่กับนางนาง
ไม่เอาเอาใส่กุญแจไว้ในหัวใจแล้ว
พระ
อ่า
ถ้ากระเจ๊ร้องวันไหนจะไขออกมา แต่ไปร้องที่อีสานลำซิ่งไม่มีใครขอนะเพราะเขารู้ว่าสี่คนร้องไม่ได้เพราะเพลงมันเยอะแยะ
อืม ได้
ถูกไหมจะโลโซโบรักไปแล้ว
ถูกต้อง
หมายเลขสองสี่ที่นี
คน ที่ยงทำ
้